งั้นเชิญท่านมานพ คีรีภูวดลและตามด้วย นางสาวจิราพรสินธุไพรนะครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพกระผมมานพ คีรีภูวดลสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคก้าวไกลสัดส่วนชาติพันธุ์ ผมขออนุญาตอภิปรายสนับสนุนนะครับ ญัตติด่วนนะครับเรื่องขอให้สภาผู้แทนราษฎรตั้งกรรมาธิการวิสามัญตรวจสอบข้อเท็จจริง กรณีการแพร่ระบาดของโรคอหิวาแอฟริกาในสุกรและศึกษาแนวทางช่วยเหลือประชาชนจากปัญหาราคาสินค้า อุปโภคบริโภคปรับตัวสูงขึ้น ท่านประธานครับ ที่ประชุมแห่งนี้นะครับได้พูดถึงเรื่องของหมูแพง สินค้าแพง แต่ผมจะพูดถึงว่าสินค้าที่ถูกครับซึ่งมันจะมาเกี่ยวข้องกับเรื่องที่แพงด้วยนะครับ ผม พูดถึงเรื่องของพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกผักในภาคเหนือครับ โดยเฉพาะผัก ลุยหรือว่าผักกาดขาวปลีนะครับตอนนี้มีปัญหาเรื่องราคาตายครับไปไม่ได้ครับผมอยากให้ไฟสื่อได้เอารูปภาพที่ผมจะนำเสนอในที่ประชุมนี้ครับออกมาครับ นี่พี่น้องเกษตรกรนะครับที่อำเภอแม่วางที่แม่แจ่มที่เสมิงนะครับบอกว่าตอนนี้ขายไม่ได้นะครับตอนนี้ราคาภาพต่อไปแล้วนะครับ แล้วก็บอกว่า ขอให้ผู้แทนราษฎรนะครับที่เราเลือกไปนะครับตอนที่ท่านหาเสียงเนี่ยนะครับท่านบอกว่าจะช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรวันนี้มันไปไม่ได้นะครับ ที่มันพอมันไปไม่ได้สุดท้ายผมอยากให้ ทุกท่านได้ดูคลิปนี้นะครับว่าเกษตรกรแก้ไขปัญหาอย่างไรนะครับชีวิตก็ต้องเดินต่อ เมื่อไปไม่ได้ครับดูคลิปครับ เชิญไฟสื่อครับ อันนี้ก็ ไม่รู้จะทำยังไงครับเพราะว่าราคา1 บาทในสวนนะครับ แล้วผมจะอธิบายว่าทำไมเกษตรกรต้องทิ้งทั้งหมดเลยนะครับท่านประธานครับอันนี้ ทุนที่ลงไปนะครับ กำลังเป็นหนี้ธกส.นะครับหนี้สหกรณ์ หนี้กองทุนหมู่บ้านละล้านนะครับและไม่รู้ว่าจะเอาทุนที่ไหนไปต่อนะครับชีวิตเกษตรกรนะครับที่ผมบอกว่า ผมจะอภิปรายและนำเสนอข้อมูลที่ราคาถูกนะครับ ซึ่งมันจะเกี่ยวข้องกับเรื่องที่แพง ท่านประธานครับเรื่องนี้เนี่ย พี่น้องเกษตรกรนะครับที่ไม่มีสิทธิ์ในที่ดิน ไม่มีกรรมสิทธิ์ในที่ดินนะครับการจะเข้าถึงแหล่งทุนงบประมาณในการพัฒนาคุณภาพชีวิตเนี่ยก็เป็นเรื่องยากอยู่แล้วนะครับ ถ้ามาเจอสถานการณ์เรื่องของเศรษฐกิจที่ย่ำแย่ขนาดนี้เนี่ยผมคิดว่าพวกเขาเหล่านี้ไม่มีทางออกนะครับนอกจากพี่น้องที่ ตกงานในระบบเศรษฐกิจคนที่ทำงานในโรงงานแล้วนะครับอันนี้คือพี่น้องเกษตรกรตัวจริงนะครับพี่น้องที่อยู่ในกรุงเทพจะซื้อราคาที่แพงนะครับแต่ว่าที่มันไปไม่ได้เนี่ยมันมีองค์ประกอบหลายเรื่องครับท่านประธานครับ ปัญหาสำคัญก็คือเรื่องของต้นทุนครับท่านประธานครับ ผักที่ผมมาโชว์เนี่ยครับต้นทุนอยู่ที่ราคากิโลละ3 บาทครับท่านประธานไม่ว่าจะเป็นค่าปุ๋ยค่ายา นะครับค่าบริหารจัดการดูแลตัดหญ้าวัชพืช นะครับ ค่าปุ๋ยตอนนี้ครับท่านประธานทราบไหมครับในพื้นที่ในเมืองเนี่ยอยู่ที่ 1,200 บาท ไม่ได้รวมค่าขนส่งนะครับถ้าขนขึ้นไปที่บนดอยในพื้นที่ห่างไกลเนี่ย ถ้ารวมค่าจ้างอีกนะครับมันจะอยู่ที่ประมาณ 1,300 ถึง 1,400 นะครับในพื้นที่ต่างๆค่าขนส่งครับท่านประธานครับน้ำมันที่มันราคามันแพงขึ้นเรื่อยๆนะครับเกษตรกรเนี่ยจะต้องรับในการ รับผิดชอบเต็มๆในเรื่องนี้กว่าจะขนไปลงใน โกดังหรือว่าลงที่ผู้รับซื้อเนี่ยนะครับอย่างน้อยที่สุดจากบนดอยลงไปในเมืองเนี่ย1 บาทนะครับ จากเชียงใหม่ลงมาที่กรุงเทพที่ตลาดไทยสี่มุมเมืองนะครับไม่ต่ำกว่า1 บาท เพราะฉะนั้นคือราคาตอนนี้1 บาทเนี่ยเกษตรกรเลือกที่จะ ใช้เครื่องตัดหญ้าตัดทิ้งอย่างนี้แหละครับ ประเด็นที่อยากจะให้กรรมาธิการ นะครับได้พิจารณาดูในเรื่องนี้ผมคิดว่าเราจำเป็นจะต้องดูแลเกษตรกรตัวเล็กตัวน้อยเหล่านี้นะครับใน การผลิตซึ่งมันไม่ใช่เป็นการผลิตขนาดใหญ่ครับเป็นคนตัวเล็กตัวน้อยจริงๆครับท่านประธานครับ เพราะนั้นคือทางออกทางเลือกที่เขาเท่าที่จะมีได้นะครับก็คือการปลูกผักซึ่งเป็นพืชระยะสั้นประมาณ45 วันไม่เกิน2 เดือนก็ได้ผลผลิต ระบบต่างๆที่พวกเขาได้ลงแรง กู้เงินลงทุนนะครับ3,000 กับพ่อค้าคนกลางเนี่ยวันนี้ตลาดทั้งหมดของพี่น้องที่ปลูกผักนะครับมันเดินไม่ได้ ขณะที่หมูแพงครับเพราะนั้นคือพี่น้อง ที่ปลูกผักวันนี้นะครับไม่ต้องคิดแล้วครับจะได้กิน ต้มกระดูกหมูเนี่ยครับไม่ต้องคิดแล้วครับเพราะว่าผักราคาอย่างนี้จะกินยังไงก็ มองหน้าผักแล้วก็ร้องไห้ นะครับแล้วก็ยังติดหนี้เรื่องปุ๋ยเรื่องยาอยู่ สิ่งที่ผมอยากจะขอให้กรรมาธิการที่จะเกิดขึ้นนะครับ ในสภานี้นะครับผมอยากให้พิจารณาเรื่องของต้นทุนการผลิต ด้านการเกษตรของพี่น้องเกษตรกร นะครับโดยเฉพาะเรื่องของเรื่องปุ๋ยเรื่องยา ถ้าเป็นไปได้ในระยะยาวเนี่ยผมคิดว่าเรื่องระบบขนส่งสำคัญมากครับท่านประธานครับ วันนี้ต้นทุนในการขนส่งนะครับจากเชียงใหม่มาถึงที่นี่นะครับมันขึ้นอยู่กับปริมาณ นะครับ ถ้าเป็นรถ ปิกอัพนี้นะครับกระบะนะครับสายได้ประมาณ 3.8 ถึง 4 ตันเนี่ยครับก็จะอยู่ที่ประมาณ 1.5 ถึง 1.8 นะครับถ้าเป็น6 ล้อก็จะประมาณที่1 บาทนะครับถ้าเป็น10 ล้อก็จะลดลงมา เราจะมีระบบขนส่ง นะครับที่รวดเร็วนะครับ ที่ทัน กับคนที่จะบริโภคในเมืองกับคนที่ปลูกนะครับได้กินผักที่สดๆเนี่ยครับไม่ต้องไปนอนค้างคืน ที่กลางทางนะครับระบบขนส่งเป็นสิ่งจำเป็นนะครับและเราอยากจะเห็นระบบการวางแผนการเชื่อมโยงระบบตลาดกับการผลิตที่มันสมดุลกัน สิ่งที่ ความฝันของผมในฐานะลูกหลานเกษตรกรเนี่ยนะครับว่าเราอยากจะมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นแต่ที่เราเลือกปลูกอย่างนี้เนี่ยเพราะว่ามันไม่มีระบบการแผนการผลิตที่ร่วมกันระหว่างต้นน้ำกลางน้ำและปลายน้ำนะครับการปลูกแต่ละครั้งก็เป็นยถากรรมนะครับทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับกรรมาธิการจะต้องสื่อสารกับผู้มีอำนาจคือรัฐบาลโดยเฉพาะกระทรวงเกษตรและกระทรวงพาณิชย์เนี่ยนะครับการค้าภายในนี่นะครับว่า ปริมาณความจำเป็นความต้องการของแต่ละปีเนี่ยพืชแต่ละตัวเนี่ยเท่าไหร่และศักยภาพของพื้นที่อยู่ที่ไหนจะจัดความสัมพันธ์ระหว่างผู้ปลูก ผู้ผลิตกับผู้บริโภคเนี่ยให้มันลงตัวยังไงเพื่อไม่ให้เกิดภาพอย่างที่ผมนำเสนอในที่ประชุมวันนี้ครับขอบคุณมากครับท่านประธานครับ
ขอบคุณครับ